สวัสดีครับคลิปนี้จะสอนวิธีการติดตั้งนะครับ วิธีติดตั้งนะครับ ไปที่ดาวน์โหลด XAMPP ตรงนี้เลยนะ แล้วก็เปิด Google Drive ตรงนี้นะที่เป็น Drive แล้วก็โหลด XAMPP เลยนะครับ ใช้ XAMPP เวอร์ชันเจ็ดจุดสี่ นะครับ ก็โหลด XAMPP จุดสี่ มาแล้วก็ติดตั้งนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปที่ Drive C พอไปที่ Drive C แล้วเนี่ยก็ไปที่ XAMPP แล้วก็ H แล้วก็ htdocs นะไฟล์เนี่ยเก็บที่ htdocs นะครับ เรากดกลับมาก่อน มาที่ XAMPP ก่อน ลงมาข้างล่างเนี่ยจะเจอ XAMPP Control ให้เราดับเบิลคลิก XAMPP Control ก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ เราก็กด Start สองอันบนให้ขึ้นตัวเลขแบบนี้ โอเคนะครับ ต่อมาเนี่ยก็ให้ไปที่ htdocs นะครับ เป็นตัวเก็บไฟล์ เราก็แตกไฟล์ออกมาครับ จะเจอ medical room นะครับ ก็คือห้องพยาบาล ก็กด copy มา กด copy มานะครับ แล้วก็เอามาวาง หรือโยนมาก็ได้อะไรก็ได้นะทำให้มันวิ่งมานี่ได้ เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนชื่อมันนะครับ จะไม่เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้ ส่วนผมเปลี่ยนนะให้สั้นๆแค่นี้พอ เสร็จแล้วก็ไปที่เบราว์เซอร์ทีนี้ผมมาที่เบราว์เซอร์แล้วก็พิมพ์ที่ address นะช่อง หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง enter ก็จะขึ้น XAMPP Dashboard มานะครับ ตอนนี้เรายังเข้าเว็บไม่ได้นะ เช่น หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดหนึ่ง slash medical นะ มันต้องต่อฐานข้อมูลก่อนนะครับ ก็ไปที่ PHP MyAdmin คราวนี้ฐานข้อมูลเราคืออะไร เราจะรู้ได้ไงนะครับ เราก็มาที่ไฟล์ที่ htdocs มาที่ไฟล์โปรเจกต์ของเราครับ medical เสร็จแล้วก็ไปที่คำว่า page include นะครับ แล้ว connect โดยคลิกไฟล์ที่ชื่อว่า connect ขึ้นมาครับ จะเจอฐานข้อมูลเนี่ยครับ อันนี้ตั้งชื่อชื่อชื่อว่า nursing room นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ เช่น medical ตรงนี้ครับ เปลี่ยนไป พอเปลี่ยนเสร็จแล้วกด save ด้วยนะ อย่าลืม พอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาที่ตัว PHP MyAdmin กด database ตั้งชื่อไป medical กด create เสร็จแล้วมันจะได้ฐานข้อมูลเห็นไหมครับ medical เสร็จแล้วกด import คราวนี้เอาฐานข้อมูลมาโยนใส่มาที่ไฟล์ htdocs นะ ก็กด back มา back มา จะมีคำว่า database นี่เราเอา nursing room sql โยนเข้าไปเลยนะเรียบร้อย กด refresh หนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็พิมพ์เข้าไป admin หนึ่งสองสามนะครับ นี่มาก็เข้าได้แล้ว นี่ก็คือวิธีการติดตั้ง